โอ้โห นี่เป็นร้านราเมงที่แบบมีคนรอมาก เราจะมากินราเมงนะเพื่อน โอ้โห เมนูนะ เป็นเมนู
はい。つけ麺とこれ食べてみるの。これ。はい、お金。
ありがとう。
おしぼり。手を拭くんですよ。
うん、
はい、どうぞ。
ありがとうございます。อันนี้เป็นชื่ออะไรนะครับ
麺を食べ終わった時、こっちの方が
これชื่อ สึเกเมะ
辛つけ麺。つけるというのはね、こういうふうに
はい食べて。うん。
麺をここにつけるの。
うん。นี่นะคะ จะแยกมาสองอันเป็นเส้นกับน้ำอันนี้แบบ
うん。うん。
เลือกแบบเผ็ด แล้วก็เวลากินก็เอามาใส่อันนี้แบบนี้นะคะแล้วก็
で、食べる。
โอ้โอชิโซดาแน่これは何อันนี้อะไรเพื่อนもっとスープか
うん。これスープね。これ違う違う。最後に飲む。
อ๋อ อืมはいありがとうございます。โอ้辛いこれいいねอันนี้เป็น
辛味噌ラーメン。
มิโซะราเมงนะคะ
うん。
มิโซะราเมงแบบเผ็ดมาก น่ากินไหม
うん。うん。
โอชิโซเดโช
うん。
อืมโอชิเป็นเส้นแบบเส้นเล็กนะ
うん。
เส้นโซเมงนะเส้นเล็ก
うん。
อืม มีหน่อไม้ มี สาหร่าย มีหมูนะคะ แล้วก็ซุปข้นๆเผ็ดๆ นี่ร้านนี้อยู่ข้างๆทางด่วนนะคะ เอ๊ะ โอชิ โอชิโอชิ นี่เลยไม่ใช่อยู่ข้างทางเดินอยู่ ได ตรงไหน อยู่ซันโจเนี่ย ไดกันจิมะ อีท ไดกันจิมะตะวันออกเนี่ยค่ะอิกาจิ นี่นะคะ ถนนหมายเลข8แล้วมันจะมีถนนไปทางโน้นนะคะนี่ต่อ นี่นะคะ